ไว้ตรงนี้โอเคสวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับแฟรงค์วอเรส วันนี้จะมาต่อกันกับเกม N.O.V.A Legacy part ที่ 3 นะครับวันนี้ <coughs> เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะต่อโหมดแคมเปญมั้ง คิดดูก่อนนะผมไม่แน่ใจ เดี๋ยว คนเดียวผมพาไปดูอะไรวะ multiplayer ป่ะ multiplayer กับเอา snipe ใหม่มา2อัน ปฏิบัติการพิเศษพาไปยังวะผมไม่แน่ใจ อ่ะวันนี้จะพาไปโหมดหนึ่งครับมันเป็นโหมดที่ว่าจะโผล่มาสัก ทุก6 ชั่วโมงอะพอๆกับไอ้แพ็คหาเนี่ย ไอ้แพ็คสเกลเนี่ยคือเรางงกันทีครับว่าทำไม หนึ่งเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเปลี่ยนเป็นภาษาไทย แต่เพื่อความเข้าใจของคนดู เปลี่ยนเป็นไทยให้ก็ได้เอา เพราะคนดูให้คนดูก่อนนะ ไปเข้าไป นี่โหมดนี้ Shadow Mission ภารกิจเงานะฮะซึ่งภารกิจนี้ไม่จะเป็น แมปที่โผล่มาแค่6 ชั่วโมงและอยู่ได้นานสุดวันหนึ่ง นะครับซึ่ง โหมดนี้ถ้ามึงเข้าไปสู้เมื่อไหร่นะจะเจอพวกไอซีโน่ไอพวกต่างดาวแบบตัวประหลาดตัวแบบร่างใหม่อ่ะเดี๋ยวไปดูจะเป็นยังไงก็ ไปดูกันเถอะ ไปเลยไปไหนก็ไป ผมต้องขอโทษท่านที่ไม่ได้ลงคลิปมานานเพราะว่าเวลาไม่มีขี้เกียจด้วยไปเที่ยวสงกรานต์นานเกิน ไม่ไว้ถ่ายคลิปสงกรานต์มาให้ดูลืม ไม่ใช่ลืมเลยกลัวมันถ่ายไม่ได้เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยว กล้องมันเปียก เดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ อันนี้เราถูก Shadow Guard บุกนะจาก Shadow Guard มาบุกพื้นที่ที่เราเคยยึดไว้ทีเนี้ยเราต้องมาทวงคืนเนี่ย นี่ที่ Shadow Guard เนี่ยเห็นไหมสีมันเป็นอย่างเงี้ยโทษนะ สีออก มืดๆไงไม่เหมือนพวกซีโน่ธรรมดา ไอ้พวกธรรมดาเนี่ยเป็นสีแดงทั้งตัวใช่ไหมไอ้นี่มืดเลย โว้ย กาอย่างเดียวปืนไม่สุดไม่หมดเราไม่เลิก เชี่ยตุยไปเปิดลืม หาจุดซวย มา ผมต้องไม่ตาย โอเคประตูเปิดแล้วไปแล้วกูเดี๋ยวตาย รีโหลดแป๊บ ไงหนู ขอกระสุนนะ มึงกินทำเหี้ยอะไรไปดิ กินน้ำหอกไร ต้องให้ด่า เฮ้ยเอา ชนกูอีกเอามึงเอาไงอะกู เก็บกระสุนแป๊บ เดี๋ยวขึ้นมาเคลียร์ก่อนมึงทำอะไรลูกน้องมึงทำอะไรลูกน้องกูทำอะไรลูกน้องกู เมาเมาที่อะไรกันเนี่ย ขึ้นมาเพื่อ นี่เป็นแมปที่ผมเกลียดที่สุดรู้ไหมเพราะอะไร ไปไหนไม่ได้ไงผมอยู่ตรงนี้ ไม่ไหน โอ้ อ๋อเหี้ยตายใช่ไหม ซึ่งเมื่อกี้ผมได้เล่นใหม่ครับแล้วก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ เล่นเมื่อกี้ เล่นแม่งเลยไอ้สัส ไม่ตายรอบนี้ ตายแล้ว โอ้ชิใหญ่มั้ง เห็นยักษ์ใจ นี่เรื่องมึงนะ ถูก finish เย็บ ด่านนี้เป็นด่านที่ผมชอบเพราะว่าหนึ่งคือ เมื่อย ซึ่งก็คือด่านนี้รางวัลพื้นฐานหรือพลังหรือรางวัล quest อ่ะ เยอะกว่าด่านอื่นเพราะ ด่านอื่น800 900ด่านนี่ล่อไป1,900โคตรเยี่ยมเดี๋ยวจะเยี่ยมจริงๆนะ นี่ดูวุฒบทด้วยเอ็กโคใช้ลูกซองใช้อย่างอื่นไม่เป็น ความแม่นยำโคตรเยอะ26ถุย ทั้งเถอะ คิดว่าผมจะได้อะไร ซึ่งเกมนี้แม่งมีความไอ้นี่หายาก3ระดับนะถ้าเป็นอาวุธ คือ1ดาว2ดาวแล้วก็3ดาว3 1ดาวก็สีฟ้า2 1ดาวสีแล้ววะ สีทอง2กับ1ดาวกับ2ดาวสีทอง แต่ถ้าเป็น3ดาวจะเป็น Shadow Guard จะเป็นสัญลักษณ์ Shadow ดูดีกว่าจะได้อะไร เย้ Shadow ได้อะไร สัตว์ทำไมต้องให้ปืนพกกูไม่เล่น ไอ้ ซึ่งเดี๋ยวผมมาต่อในโหมดปฏิบัติการพิเศษนะ Special Mission ซึ่งผมจะเอาตัวเพิ่มระดับไงไปเอาอัพปืนพวกอัพปืนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราต้องเล่น3ครั้งเพื่อเอาแพ็คอะ แต่ก็ พอได้นะความ ปวดหัวก็ ไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันด่านนี้มันไวไงแป๊บเดียวก็จบแล้ว ซึ่ง ผม เล่นไม่บ่อยถ้าไม่จำเป็นจะไม่เล่น <laughs> เพราะมันต้องเล่น3รอบมันถึงจะได้แพ็คไง น่าเบื่อมันต้องเล่น3รอบถึงจะได้แพ็คอะ จริงว่ะ เผื่อแพ็คเปิดมาไม่มีอะไรดีเลยอะไอ้ได้เย้ยครับ มาเริ่ม เฮ้ยกูโดนดูดช่วยกูด้วย ตัดเอ้ยมาได้ไอ้เอ้ย ลืม ไอ้เหี้ยพวกนี้จริง หายร้อนไอ้เอ้ยปล่อยกู ปล่อยกู ไอ้แบบมึงตาย ไอ้แม่เจ็ดตาย ตาย ออกเด็กกูเหี้ย หายใจได้ที่กู We're not stranger to love ตายจะได้พวกมึงไอ้กาก ตายซะ ตายซะไอ้พวก ถูกกระทำอะไรวะโดนคุย ฉันกล้านะมึง ได้เวลาจบแล้วค่ะจบแล้ว แค่นี้ เอาจริง คือแม่งจบง่ายมากง่ายจริงๆ ต่อเลย มันจบ3ด่านมันทีเดียวได้ดูจะเอาแพ็ค มา เริ่ม อ้าวไงหนูไปไหนอ้าวหาเรื่องกูอีกแค่มึง เก็ตเลย โอ้ จะโอเวอร์โหลด กระสุน ต้องขอโทษนะครับถ้าเกมนี้แม่ง frame rate ไม่ค่อยดี มันไอ้นี่อะดิ จบแล้ว2 นาทีนาทีกว่าๆเองมึง ช้าต้องโหลดนี่แหละ รอบสุดท้ายอ้าวชิบหายแบตหมด เดี๋ยวผม ขอเดี๋ยวไว้รอเติมพลังงานเสร็จแล้วค่อยผมมาเล่นต่อแล้วกัน ไปมาต่อกันดีกว่ามา ในโหมดปฏิบัติการพิเศษซึ่งผมรอจนผมหลับไปแล้วนะครับรอบนึง ทำไม10 นาทีประมาณ3 นาทีมันนานจังวะ หลับไป 2-3 รอบเนี่ย ไงพี่ได้อะไรนะ ขอให้พี่เอาไปเลย ผมจะเขต อะไรจะหลุดไปเหรอ จบ ปานได้เพชรประจันบานแล้ว ได้ไร โอ้ยชาโด เชด พีคชิบหาย ไอ้ ทำไมตอนกูเล่นไม่เห็นแม่งได้วะพอกูแคสปุ๊บแม่งได้เลยโคตรโชด โคตรโชด โชดเชี่ย ว้าว ฉลองทั้งประเทศ ดูของกัน นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆของผมด้วยล่ะมีทั้งเล่นเกมมีทั้ง เพลงมีทั้งนู่นนี่นั่นเยอะแยะหมดเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย แล้วเจอกันทุกคนรักนะจุ๊บๆ